ตอนที่ 1641 บทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา เมื่อพลังปีศาจถูกระงับโดยคัมภีร์อาชูรา กระแสเสียงของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ก็ดังก้องอยู่ใกล้หูหลินหมิงและเสี่ยวมัวเซียน มันเป็นเช่นนี้นี่เอง เจ้าทั้งสองคนได้รับบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราที่ถูกทิ้งไว้โดยเจ้าเส้นทางแห่งอาชูรา ดูเหมือนว่าเจ้าทั้งสองจะทิ้งชื่อของพวกเจ้าไว้บนยอดศิราจักรพรรดิ ช่วงเวลาที่เสี่ยวมัวเซียนและหลินหมิงเข้ามาในสุสานสัตว์อสูรเทวะ สัมผัสของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ก็เฝ้าติดตามร่างกายของพวกเขาแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้เห็นฉากที่หลินหมิงช่วยเสี่ยวมัวเซียนใช้คัมภีร์อาชูราเพื่อเอาชนะแรงดึงดูดของพลังปีศาจ ผู้อาวุโสเองก็รู้จักโครงบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราด้วยอย่างนั้นเหรอ หลินหมิงประหลาดใจ ใช่แล้ว โครงบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรานั้นหายากยิ่ง แต่ในหลายปีที่ผ่านมา มีคนที่สามารถทิ้งชื่อของพวกเขาไว้บนหินจักรพรรดิได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นมันจึงแผ่กระจายออกไปโดยพวกเขา ข้าเคยพยายามที่จะรับรู้จากมันครั้งหนึ่ง แต่พรสวรรค์ตามธรรมชาติของข้ายังขาดไป และในที่สุดข้าก็ไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย ข้าไม่เคยคิดเลยว่าบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราจะมีผลที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ ในสุสานสัตว์อสูรเทวะ เพียงแค่เข้าฌานผ่านมันก็ช่วยให้เจ้าสามารถต้านทานการโจมตีของพลังปีศาจได้ เมื่อราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์พูดถึงพรสวรรค์ของตนเองว่าขาดไป เขาก็ถ่อมตัวอย่างมาก ด้วยการบ่มเพาะของราชันสวรรค์สูงสุด มันก็ยังทำให้เขาเก็บเกี่ยวได้น้อยมาก จากการเข้าฌานบนบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา นี่เป็นเพราะบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรานั้นมีเพียงไม่กี่ร้อยคำ และไม่มีเคล็ดบ่มเพาะพิเศษใดๆ มันเป็นเพียงบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราของเต๋าสวรรค์ ถึงแม้ว่ามันจะมีหลักการที่ลึกซึ้งและลึกลับ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเข้าใจอะไรผ่านมัน เจ้าเข้าใจบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราแล้วอย่างนั้นเหรอ ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ถามหลินหมิง ผู้เยาว์ได้รับบทสรุปโดยย่อมาจากศิราจักรพรรดิเมื่อ7 ปีที่แล้ว และข้าได้รู้แจ้งแก่ตัวเองในตลอดเวลานี้ 7 ปี จากการเข้าฌานบนคัมภีร์อาชูรา และเจ้ายังได้ทำการวิจัยสุสานสัตว์อสูรเทวะ เจ้าตระหนักได้ว่าบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา เป็นกุญแจสำคัญในการจะเปิดสุสานสัตว์อสูรเทวะเช่นนั้นเหรอ ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ดาวว่า นี่คือเหตุผลที่หลินหมิงกล้าที่จะเข้าไปในส่วนลึกของสุสานสัตว์อสูรเทวะ หลินหมิงฉลาดและตระหนักได้ว่าคัมภีร์อาชูรานั้นเกี่ยวข้องกับรูปแบบของค่ายกลสุสานสัตว์อสูรเทวะ อย่างไรก็ตาม ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์เองก็ยังได้เข้าฌานผ่านสองสิ่งนี้มาแล้วก่อนหน้า และตระหนักดีถึงความสำคัญของหลักการที่อยู่ภายในของพวกมัน สุสานสัตว์อสูรเทวะ เป็นรูปแบบค่ายกลที่แผ่ขยายออกไปหลายพันไมล์และซับซ้อนสุดขั้วสำหรับบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา มันเป็นเพียงคำศัพท์ไม่กี่ร้อยคำเท่านั้น ผกผันตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันเป็น ไม่ว่าจะซับซ้อนไปสุดโต่งหรือเรียบง่ายไปจนถึงขีดสุด แต่หากต้องการรับรู้บางสิ่งจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็ยากพอๆกับการปีนขึ้นสู่สวรรค์อยู่ดีสำหรับการเชื่อมต่อทั้งสองเข้าด้วยกันนั้น มันก็ไม่ใช่ว่าพูดนั้นง่ายกว่าทำหรอกเหรอ 7 ปี และด้วยเพียงไม่กี่ร้อยคำ เจ้าสามารถรับรู้ได้เพียงใด จากบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์กล่าวอย่างแผ่วเบา ความเข้าใจของผู้เยาว์นั้นยังอ่อนด้อย และข้ายังขาดเนื้อหาหลักของคัมภีร์อาชูรา ด้วยเหตุนี้ ความเข้าใจของข้ายังคงตื้นเขินมากนัก ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ถอนหายใจอย่างหนัก เขารู้ว่าการกระตุ้นนั้นไร้ประโยชน์ เพราะหลินหมิงไม่ฟังเขา สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าสามารถดำเนินต่อไปได้ประมาณ 600 ถึง 700 ไมล์แต่หลังจากนั้นข้าก็ไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้ เจ้าต้องดูแลตัวเอง หลังจากราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์พูดคำเหล่านี้ เขาก็นิ่งเงียบไป หลินหมิงและเสี่ยวมัวเซียนยังคงมุ่งลึกเข้าไปในสุสานสัตว์อสูรเทวะอย่างต่อเนื่อง และการเรียกของพลังปีศาจก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้น เสี่ยวมัวเซียนสามารถเข้าฌานผ่านบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราเพื่อต่อต้านการเรียกหาที่แปลกประหลาดนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่หลังจากเมื่อพวกเขาเข้าไปเกือบ100 ไมล์พลังปีศาจที่น่ากลัวก็เกือบหนาแน่นเป็นปราณ เพลิงที่น่ากลัวเริ่มลุกโชนต่อหน้าหลินหมิงและเสี่ยวโมเซียน ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ เพลิงนี้ก็กลายเป็นปีศาจร้าย มันมีลักษณะที่น่ากลัวของเขี้ยวและกรงเล็บ ปีกสองข้างของมันยื่นออกมาจากด้านหลัง และถือตรีศูลไว้ในมือ มันดูเหมือนราชาอาชูราจากเรื่องเล่ายามดึก ปีศาจแผดเสียงดัง พุ่งเข้าหาหลินหมิงและเสี่ยวมัวเซียน เสี่ยวมัวเซียนหน้าซีด เมื่อนางเห็นปีศาจนี้ แค่ปีศาจธรรมดาที่ปรากฏตัว กลับมีออร่าเทียบได้กับกึ่งราชันพิภพ นี่เป็นเพียงขอบนอกของสุสานสัตว์อสูรเทวะ หากพวกเขายังคงลึกเข้าไปภายใน ผู้ใดจะรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาจะพบนั้นจะเป็นเช่นไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่มีคนกล่าวว่า แม้แต่ราชันสวรรค์ก็ยังต้องพินาศที่นี่ สวดคัมภีร์อาชูราร่วมกัน หลินหมิงตะโกนอย่างเร่งรีบ เมื่อปีศาจตัวนี้พุ่งเข้าหาพวกเขา ในตาของเสี่ยวโมเซียนก็หดลง ในเวลานี้ นางไม่ต้องให้หลินหมิงเตือนนาง นางก็รู้ว่าวิธีการเดียวของนางก็คือ การใช้คัมภีร์อาชูราเพื่อต่อสู้กับศัตรู ปีศาจกึ่งราชันพิภพเป็นตัวตนที่นางไม่อาจกำจัดได้ด้วยเพียงตนเอง ริมฝีปากสีแดงของเสี่ยวโมเซียนเปิด และขยับคำพูดของคัมภีร์อาชูราออกมาอย่างชัดเจน คำเหล่านี้ได้ควบแน่นกลายเป็นรูนที่เปล่งประกายในอากาศ บินไปทางปีศาจอาชูราเหมือนฝูงนกและขังมันเอาไว้ ร้ายกาจอย่างยิ่ง หลังจากกักขังปีศาจอาชูราแล้ว เสี่ยวโมเซียนก็รู้สึกประหลาดใจ นางถ่ายเทความแข็งแกร่งทั้งหมดลงไปในคำพูดของนาง และยังทำได้แค่การกักขังปีศาจอาชูรานี้เท่านั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่นางจะสามารถทำลายมันได้ และในเวลานี้ เสี่ยวโมเซียนได้ยินเสียงระเบิดรอบตัวของนาง ไม่ไกลเกินไปนัก หลายเปลวเพลิงปีศาจสีดำปะทุขึ้น รวมตัวกันกลายเป็นราชาอาชูราตนใหม่ ราชาอาชูราเหล่านี้เกิดขึ้นจากพลังปีศาจที่อุดมสมบูรณ์ที่นี่ ทุกราชาอาชูราตนใหม่จะแข็งแกร่งกว่าตนแรก เสี่ยวโมเซียนกลายเป็นโง่งม มันน่ากลัวเกินไป พวกเขาเป็นเพียงขั้นผันแปรศักดิ์สิทธิ์สองคน แต่ที่นี่พวกเขากลับต้องเผชิญกับกึ่งราชันพิภพ พวกเขาจะเริ่มต่อสู้กับพวกมันได้อย่างไร นางอดไม่ได้ที่จะมองไปยังหลินหมิง จากช่วงเวลาที่พวกเขาเข้ามาในแดนเล้นล้างไพศาล โดยไม่ได้สังเกต นางได้เริ่มพึ่งพาหลินหมิงอย่างช้าๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แข็งแกร่งกว่านางมากนัก แต่เมื่อใดก็ตามที่มีอันตรายเกิดขึ้น เขาก็จะสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ในเวลานี้หลินหมิงมุ่งเน้นพลังงานของเขาไปยังโลกภายใน ปราณเทพทรราชคลั่ง และแปดประตูเร้นลับภายใน ถูกเปิดขึ้นพร้อมกัน เพราะเขาดูเหมือนจะหายใจเข้ามากเกินไป ร่างกายของเขาดูเหมือนจะพองตัว และออร่าที่แข็งแกร่งของพลังแห่งสายฟ้าและเพลิง เต็มไปในปากและจมูกของเขา ในช่วงเวลานั้น หลินหมิงก็ก้มลงเล็กน้อย และเปิดปากของเขาเพื่อส่งเสียงดัง ปลดปล่อยเสียงสายฟ้าและเปลวเพลิงเป็นภาษาแปลกๆ พลังของสายฟ้าและเพลิง ถูกหลอมรวมเข้ากับลมหายใจของหลินหมิง เขาเริ่มพูด เมื่อคำพูดของเขาสะท้อนออกมา แต่ละพยางค์จะดุร้ายและน่าตกใจ ราวกับจะบดขยี้ลงมาดั่งทัณฑ์สวรรค์ บรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์และการทำลายล้างเกินคำบรรยาย พลังของสายฟ้าและเปลวเพลิง พุ่งออกไปในอากาศดั่งสายฟ้า เผาไหม้โลกด้วยหมื่นเปลวเพลิง สิ่งที่หลินหมิงประกาศออกมาดังๆนั้น ก็คือบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา เมื่อเทียบกับของเสี่ยวมัวเซียน มันก็มีขนาดใหญ่กว่านับ10เท่า ในขณะนั้น ภาพร่างมังกรครามปรากฏเบื้องหลังของหลินหมิง มันเป็นเหมือนมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังตื่นขึ้นจากภาพร่างของหลินหมิง ส่งเสียงคำรามสะเทือนปัตภีด้วยร่างกายของหลินหมิงเป็นศูนย์กลาง คลื่นเสียงที่มองเห็นได้ก็กระจายออกไปจากเขาราวกับพายุ 33 สวรรค์ เต๋าอันยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต เสียงที่น่าสะพรึงกลัวดังก้องไปทั่วโลก ด้วยเสียงสายฟ้าดังลั่น พลังปีศาจโดยรอบพวกเขาก็ถูกทำลายไปหมด และบรรดาปีศาจอาชูราก็ถูกฉีกขาดด้วยเสียงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ รูนสีทองก่อตัวเป็นบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูราภายใต้การกำรับของรูนที่เปล่งประกายเหล่านี้ อาชูราทั้งหมดก็เริ่มระเบิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป็นเช่นนี้ ปีศาจอาชูรากึ่งราชันพิภพกว่า10 ตน ก็ได้ถูกฉีกเป็นชิ้นๆโดยหลินหมิง ปีศาจอาชูราที่เหลืออยู่ไม่กี่ตน อ่อนแอลงอย่างมาก สภาพของพวกมันย่ำแย่มาก พวกมันต้องการจะหลบหนี แต่หลินหมิงประสานมือ และรูนสีทองก็บดขยี้ลงยังพวกมันด้วยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ด้วยเสียงแตก ปีศาจอาชูราตนสุดท้ายก็ถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ ปีศาจอาชูราทั้งหมดกลายเป็นพลังงานปีศาจกระจายรอบพวกเขา เสี่ยวมัวเซียนไปด้านข้าง ตกใจเมื่อนางได้เห็นสิ่งนี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะได้สวดบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา แต่เหตุใดถึงมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างพวกเขาทั้งสอง หลินหมิง เจ้าใช้เคล็ดบ่มเพาะแบบใดเมื่อครู่นี้ เสี่ยวโมเซียนคิดว่าหลินหมิงใช้เคล็ดบ่มเพาะคลื่นเสียงบางอย่าง แต่ก่อนที่หลินหมิงจะทันได้ตอบสนอง กระแสเสียงที่ดูตกใจของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ก็สะท้อนออกมาจากนาง หลินหมิง เมื่อเจ้าเข้าฌานบนบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา เจ้าได้ตระหนักถึงเต๋าของเจ้าเส้นทางอาชูราใช่หรือไม่ เหตุผลที่คัมภีร์อาชูราที่หลินหมิงตะโกนออกมาเมื่อครู่ สามารถที่จะมีผลเช่นนั้น ก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาใช้ทักษะลับใดๆกับเสียง แต่เพราะเขามีความเข้าใจที่ลึกล้ำในคัมภีร์อาชูรา บทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรานั้นมีความยาวเพียงไม่กี่ร้อยคำ ไม่มีเคล็ดบ่มเพาะอย่างเป็นรูปธรรม และไม่มีคำอธิบายใดๆ เกี่ยวกับวิชาหรือทักษะ จากสิ่งนี้มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้มันในการต่อสู้ แต่ภายใต้ความเข้าใจของหลินหมิงต่อบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา มันก็ได้กลายเป็นอาวุธสังหารอันทรงพลัง มนจากไม่กี่ร้อยคำ สามารถกำจัดศัตรูของเขาได้ ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะเข้าฌานบนคัมภีร์อาชูราในอดีต แต่ในท้ายที่สุดเขาก็ไม่อาจเก็บเกี่ยวสิ่งใดได้เลย ผู้อาวุโสกล่าวชมเกินไป ผู้เยาว์เพียงได้รับข้อมูลเชิงลึกเล็กน้อย และข้ายังห่างไกลจากการตระหนักถึงเต๋าของเจ้าแห่งเส้นทางอาชูรา จากบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา สิ่งที่ข้าเข้าใจได้คือความจริงเพียง1 ใน 10,000เท่านั้น ข้าทำได้เพียงผลาญศักยภาพของมัน และตะโกนออกมาเพื่อทำลายศัตรูเท่านั้น แต่หน้าที่ที่แท้จริงของบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา คือการช่วยนำทางนักสู้ไปสู่จุดสูงสุด และช่วยให้พวกเขาพบทิศทางของเต่าอันยิ่งใหญ่ว่าวางอยู่ที่ใด นี่คือบทสรุป 33 ชีวิตของเจ้าแห่งเส้นทางอาชูรา และทิศทางที่ชี้ให้เห็นอาจจะเป็นขอบเขตที่อยู่เหนือเทพแท้จริง ผู้เยาว์ยังมองเห็นไม่ชัด เมื่อหลินหมิงเข้าฌานอย่างขยันหมั่นเพียรเป็นเวลา7 ปี เขาก็รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของเจ้าแห่งเส้นทางอาชูรามากขึ้น การเปลี่ยนคำพูดของคัมภีร์อาชูราให้กลายเป็นความแข็งแกร่งที่สามารถใช้เพื่อฆ่าผู้อื่นได้นั้น มันยอดเยี่ยมอย่างมาก ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ถอนหายใจด้วยอารมณ์ เต๋าสวรรค์นั้นกว้างใหญ่และไร้สิ้นสุด ในอาณาจักรอันไร้สิ้นสุดนี้ ผู้ใดบ้างจะเห็นทิศทางของมัน สำหรับเจ้าที่มาถึงขั้นตอนนี้ได้ ก็น่าอัศจรรย์มากแล้ว บางทีเจ้าอาจจะพูดถูก ถ้าเช้าวันหนึ่งข้าได้รับความรู้เกี่ยวกับเส้นทางที่ถูกต้อง ข้าก็จะสามารถตายตอนที่พระอาทิตย์ตกดินได้ โดยที่ไม่ต้องเสียใจ ข้าจะไม่ลองเปลี่ยนใจเจ้าอีกแล้ว จงเข้าไปและทำลายมหารูปแบบค่ายกลของสุสานสัตว์อสูรเทวะ ไม่ว่าเจ้าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวก็ตาม ขอบคุณผู้อาวุโสสำหรับความเข้าใจ ข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง หลินหมิงยกมือคารวะ เมื่อเขาหันกลับมา พลังปีศาจก็หายไปหมดแล้ว สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าของพวกเขา คือกำแพงเมืองขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยกระดูกของสัตว์อสูรเทวะ กำแพงสีขาวซีดนั้นสร้างมาจากกระดูก น่าตกใจและตื่นตะลึง มันคือสิ่งใดกัน เสี่ยวมัวเซียนกล่าว ดวงตาเบิกกว้าง กำแพงเมืองนี้ดูเหมือนจะโผล่ออกมาจากอากาศธาตุ ก่อนหน้านี้นางไม่เคยสังเกตเห็นมันเลย เมืองกระดูกอาชูรา33 สวรรค์ ภายในกำแพงเมืองเหล่านี้เป็นศูนย์กลางหลักของมหารูปแบบค่ายกลของสุสานสัตว์อสูรเทวะ ตอนที่ 1642 33 แผนภาพเต๋า เมืองกระดูกอาชูรา33 สวรรค์อย่างนั้นเหรอ เสี่ยวโมเซียนตกใจ นางไม่เคยคิดว่าลึกเข้าไปในสุสานสัตว์อสูรเทวะ จะเป็นกำแพงเมืองที่สร้างขึ้นจากกระดูกสัตว์อสูรเทวะ เข้ามาเถอะ หลินหมิงและเสี่ยวโมเซียน บินขึ้นไปทางกำแพงเมืองใหญ่แห่งนี้ ในอากาศ 10,000 ฟุต พวกเขาสามารถมองเห็นโลกด้านหลังกำแพงกระดูกสีขาว จากนั้นเสี่ยวโมเซียนก็ได้เห็นบางสิ่งที่นางจะไม่มีวันลืมในชีวิตนี้ หลังกำแพงกระดูกนั้นไม่แห้งแล้งและรกร้างว่างเปล่าเลย กลับกันมันจะถูกกว่าที่จะบอกว่าสิ่งนี้ไม่เหมือนอยู่ในหุบเขาเลย แต่มีท้องฟ้าจรัสแสงอันไร้สิ้นสุด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวไร้สิ้นสุด กว้างใหญ่ไพศาล และที่ลอยอยู่ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเหล่านี้ก็เป็นแผนภาพเต๋าขนาดใหญ่ เนื่องจากระยะทางไกลเกินไป และท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเหล่านี้ก็มีขนาดใหญ่เกินไป เสี่ยวมัวเซียนจึงพบว่ามันยากที่จะสรุปได้ว่าแผนภาพเต๋าเหล่านี้มีขนาดใหญ่เพียงใด ในขณะที่นางหยั่งรู้มันด้วยสัมผัสรับรู้ของนาง ในที่สุดนางก็สูดหายใจเข้าลึกด้วยความประหลาดใจ แผนภาพเต๋าเหล่านี้มีขนาดใหญ่นับพันไมล์ พวกมันเปรียบได้กับดาวเคราะห์ขนาดเล็ก แผนภาพเต่าทั้งหมดเหล่านี้ลอยอยู่ในท้องฟ้า และที่ศูนย์กลางของแต่ละแผนภาพค่ายกล มันก็เป็นโครงกระดูกที่สมบูรณ์ของสัตว์อสูรเทวะ โครงกระดูกสัตว์อสูรเทวะเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าแตกต่างจากสัตว์อสูรเทวะที่อยู่ใกล้กับขอบด้านนอกของสัตว์อสูรเทวะ กระดูกที่ขอบสุสานได้ผ่านพ้นช่วงเวลาหลายพันล้านปี หรือแม้กระทั่งหมื่นล้านปี โลหิตของพวกมันแห้งเหือดไปนานแล้ว และกระดูกเองก็ไร้ค่าไปแล้ว แต่กระดูกในแผนภาพค่ายกลเหล่านี้ส่องแสงดังผลึกหยก กระดูกเหล่านี้แผ่พลังอันเต็มเปี่ยมไปด้วยโลหิต ราวกับว่าพวกมันยังมีชีวิตอยู่ กระดูกสัตว์อสูรเหล่านี้ปลดปล่อยออร่าของสัตว์อสูรเทวะออกมา ก่อตัวเป็นภาพร่างสัตว์อสูรเทวะเหนือพวกมัน มีฟีนิกซ์ทะยานสู่สวรรค์ที่สูงสุด มังกรกระโดดผ่านทะเลหมอก มันก็เหมือนกับกระดูกสัตว์อสูรเทวะเหล่านี้จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ทุกเวลา สถานที่แห่งนี้คือที่ใด เสี่ยวโมเซียนมองดูรูปแบบค่ายกลที่กว้างใหญ่อย่างน่าตกใจนี้ โครงกระดูกสัตว์อสูรเทวะที่สมบูรณ์เหล่านี้มีความสูงหลายร้อยไมล์และยาวหลายพันไมล์ขณะที่พวกมันลอยอยู่ในพื้นอันไร้สิ้นสุด ขนาดของพวกมันทำให้ต้องตกตะลึงสำหรับหลินหมิงและเสี่ยวโมเซียน ในพื้นที่นี้พวกเขาไม่มีอะไรเลย นอกจากฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ไม่ควรจะกล่าวถึง นี่คือรูปแบบค่ายกลของสัตว์อสูรเทวะที่แท้จริง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทางที่จะออกจากหุบเขามรณะควรจะอยู่ที่นี่ หลินหมิงหลับตาและปล่อยให้สัมผัสรับรู้ของเขาแผ่ออกไปภายนอก ขณะที่เขาตรวจสอบสิ่งที่เขารู้ด้วยแผนภาพค่ายกลนี้ มี 33 แผนภาพเต๋าที่นี่ และ 33 โครงกระดูกสัตว์อสูรเทวะ 3 แผนภาพเต๋าตรงกลางนั้นว่างเปล่า หลินหมิงพึมพำกับตัวเอง เขาคาดการฉากนี้ไว้แล้ว หลังจากรับรู้มันจากหยกจักรพรรดิ ข้าไม่เคยนึกเลยว่า นี่จะเป็นฉากของรูปแบบค่ายกลในสุสานสัตว์อสูรเทวะ ข้าแนบสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าเข้ากับร่างกายของเจ้า และดูเหมือนว่าเจ้าได้เปิดหูเปิดตาของข้าขึ้นอย่างมากมายยิ่งนัก ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์กล่าวออกมาเบาๆ ถ้าไม่ใช่เพราะหลินหมิงแล้ว เช่นนั้นสัมผัสรับรู้ของเขาจะไม่สามารถทะลวงเข้าในโซ่แห่งพลังปีศาจ และเขาจะไม่สามารถมองเห็นรูปแบบค่ายกลที่แท้จริง 36 แผนภาพเต๋า แผนภาพเต๋าแต่ละอันมีสัตว์อสูรเทวะคุ้มครองอยู่ภายใน จิตสังหารนั้นไร้สิ้นสุดและไร้เปรียบ ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เหนือกว่าราชันสวรรค์จนไปถึงจุดที่ยากต่อการมองขึ้นไป หากราชันสวรรค์ก้าวเข้าไปในแผนภาพเต๋า พวกเขาจะต้องตายในทันที ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุใดจึงหวาดกลัว 36 แผนภาพเต๋า เพียงแค่ออร่าอย่างเดียวก็น่ากลัวพอแล้ว เราจะผ่านสิ่งนี้ได้อย่างไร เสี่ยวมัวเซียนถาม นางไม่เคยเจอฉากเช่นนี้มาก่อนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากฟังการวิเคราะห์ของราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ นางก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความน่ากลัวของแผนภาพค่ายกลนี้ หากนางต้องเข้าสู่แผนภาพค่ายกลนี้ เช่นนั้นก็ไม่ต้องกล่าวถึงระดับการบ่มเพาะอันน่าสงสารของนาง เพียงจุดแสงใดๆ ก็สามารถทำให้นางกลายเป็นเถ้าถ่านได้ โดยไม่มีโอกาสที่จะหลบหนีได้ ไปกันเถอะ คำง่ายๆเหล่านี้ทำให้หัวใจของเสี่ยวมัวเซียนเต้นข้ามจังหวะ แม้แต่ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์ก็ยังลังเล แต่ถ้าหลินหมิงมีความมั่นใจในตัวเอง เขาก็ควรจะค้นคว้า 33 แผนภาพค่ายกลนี้ไว้ล่วงหน้า เป็นเวลา7 ปี ที่หลินหมิงเข้าฌานอยู่บนหน้าผาอย่างเงียบๆ เขาสามารถรับรู้รูปแบบค่ายกลของสุสานสัตว์อสูรเทวะของเจ้าเส้นทางแห่งอาชูราได้อย่างไร ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์สูดลมหายใจ เขารู้สึกได้ว่ามีความลับมากมายในร่างกายของหลินหมิง ด้วยการบ่มเพาะขั้นผันแปรศักดิ์สิทธิ์ของหลินหมิง เขากลับต้องการที่จะต่อสู้กับรูปแบบค่ายกลของเจ้าแห่งเส้นทางอาชูรา การตัดสินใจเช่นนี้น่าตกใจโดยแท้จริง เขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์อดไม่ได้ที่จะเกิดความคิดเช่นนี้ เขาไม่คิดว่าตอนนี้หลินหมิงจะตาย เพราะการที่หลินหมิงมาถึงจุดนี้ได้ก็เป็นปาฏิหาริย์แล้ว ถึงแม้ว่าปาฏิหาริย์นี้เป็นเพราะบทสรุปโดยย่อของคัมภีร์อาชูรา ราชันสวรรค์หมอกศักดิ์สิทธิ์รู้ดีว่าถ้าหลินหมิงสามารถทะลวงรูปแบบค่ายกลของสัตว์อสูรเทวะได้อย่างแท้จริง มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะพบวิธีที่จะออกจากหุบเขามรณะ และนับตั้งแต่ที่มีเส้นทางแห่งอาชูราแห่งนี้ก็ไม่เคยมีใครที่ออกจากหุบเขามรณะได้มาก่อน มากับข้า หลินหมิงจับมือของเสี่ยวมัวเซียน แล้วพวกเขาก็บินไปหาหนึ่งใน 36 แผนภาพเต๋า แผนภาพเต๋าที่หลินหมิงเลือกส่องแสงสีรุ้งที่งดงาม ที่ศูนย์กลางของแผนภาพเต๋าเป็นโครงกระดูกสีเปลวเพลิง ส่องแสงเหมือนทับทิมที่ร้อนระอุ นี่คือฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์อย่างนั้นเหรอ ในขณะที่เสี่ยวมัวเซียนเห็นโครงกระดูกฟีนิกซ์รูปผลึกร่างกายของนางก็สั่น สายเลือดของนางพลุ่งพล่าน สะท้อนกับโครงกระดูกฟีนิกซ์ นี่เป็นสายเลือดราชวงศ์ในบรรดาฟีนิกซ์ทั้งหมด และเป็นสายเลือดราชวงศ์สูงสุดในตอนนั้น เสี่ยวมัวเซียนพึมพำกับตัวเอง โครงกระดูกสัตว์อสูรเทวะใน 33 แผนภาพเต๋าไม่ได้มาจากสัตว์อสูรเทวะทั่วไป แต่เป็นตัวตนสูงสุดในบรรดาสัตว์อสูรเทวะ หากใครสามารถดูดซับไขกระดูกฟีนิกซ์ภายในโครงกระดูกฟีนิกซ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวมัวเซียนหรือหลินหมิง ทั้งคู่ก็จะได้รับประโยชน์ที่คาดไม่ถึง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงความคิดปรารถนา โครงกระดูกฟีนิกซ์นี้ถูกตรึงไว้ในรูปแบบค่ายกล และเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับมัน เมื่อหลินหมิงและเสี่ยวมัวเซียนเหยียบลงบนแผนภาพเต๋า แผนภาพเต๋าก็ปะทุขึ้นด้วยเจ็ดน้ำพุที่งดงาม พลังงานทั้งเจ็ดนี้เป็นสีรุ้งที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับดาบศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดรอบๆน้ำพุเป็นลำแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากพลังงาน แสงศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มีความคมดั่งดาบแสง เมื่อมองดูน้ำพุที่อยู่ไกลออกไปเหล่านี้ เสี่ยวโมเซียนก็รู้สึกได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งภายในพวกมัน ถึงแม้ว่าพวกมันจะดูงดงามและมีเสน่ห์ แต่ความจริงก็คือ น้ำพุพลังงานเหล่านี้สามารถแยกดวงดาวได้อย่างง่ายดาย หากร่างกายของคนผู้หนึ่งถูกดูดเข้าไปในน้ำพุเหล่านั้น พวกเขาก็จะตายอย่างแน่นอน ไม่แม้แต่ราชันสวรรค์ที่จะสามารถหลบหนีได้ เมื่อเผชิญหน้ากับพลังที่สามารถทำลายสวรรค์และปัตตภีได้ เสี่ยวโมเซียนก็รู้สึกว่าพลังของนางกระจ้อยร่อยยิ่งนัก แม้แต่แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลออกมาจากรอบๆของพวกมันก็น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งแล้ว เสี่ยวมัวเซียนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหยิบเอาสิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณคุณภาพสูงออกมาอย่างระมัดระวัง โยนครึ่งมันให้เข้าไปโดนแสงศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่สิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณสัมผัสแสงศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น มันก็มีเสียงแผ่วเล็กน้อย ขณะที่สิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณชั้นสูงนั้นถูกตัดครึ่งโดยแสงศักดิ์สิทธิ์ ส่วนหนึ่งของสิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณถูกดูดเข้าไปในแสง และในวินาทีต่อมา สิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณระดับสูงก็ลดลงเหลือเพียงฝุ่นละออง ถึงแม้ว่านางจะคาดการเอาไว้แล้ว แต่เสี่ยวมัวเซียนก็ยังคงต้องสูดหายใจเย็น เมื่อเห็นด้วยตาของตัวเองว่าแสงศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นอย่างไร การทำลายสิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณนั้นไม่เท่าไร แต่การสลายสิ่งประดิษฐ์ระดับจิตวิญญาณให้กลายเป็นฝุ่นนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมอีก และสิ่งที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ แสงศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นเพียงลำแสงเล็กๆ ที่รั่วไหลออกมาจากน้ำพุเจ็ดสีหลัก พวกมันไม่อาจเปรียบเทียบกันได้เลย ถ้าเช่นนั้นแล้ว ส่วนหลักของแสงศักดิ์สิทธิ์จะน่ากลัวเพียงใด เสี่ยวมัวเซียนเห็นได้ชัดว่าแผนภาพเต่านี้ไม่ใช่สิ่งที่บุคคลสามารถโต้เถียงได้ ถึงแม้ว่านางจะมีสัก 1,000 ร่าง แต่ทั้งหมดก็ยังจะตกตายภายใน หลังจากสิ่งประดิษฐ์ถูกทำลายไป เสี่ยวโมเซียนก็มองไปยังหลินหมิง ทั้งหมดที่นางไว้ใจได้คือหลินหมิง การเผชิญหน้ากับน้ำพุที่น่าสะพรึงกลัวนี้ แม้แต่เสี่ยวโมเซียนเองก็ยังไม่มั่นใจในโอกาสของหลินหมิง ในเวลานี้หลินหมิงลอยอยู่อย่างไม่ไหวติง ดวงตาของเขาเหมือนดาวสองดวงที่ส่องแสงแพรวๆ สัมผัสรับรู้ของเขาตรึงอยู่กับแผนภาพเต๋า นี่คือ1ใน33แผนภาพเต๋า หลอมรวมพลังปราณ5ธาตุ 33 แผนภาพเต๋าแสดงถึง 33 วิธีที่แตกต่าง เพื่อบ่มเพาะเต๋าอันยิ่งใหญ่ มี 11 กายผันแปร 11 หลอมรวมพลังปราณ และ 11 หลอมวิญญาณ แผนภาพเต๋านี้ต่อหน้าพวกเขาเป็นหนึ่งในเส้นทางหลอมรวมพลังปราณในการบ่มเพาะเต๋าอันยิ่งใหญ่ หลินหมิงเลือกแผนภาพเต๋านี้ เนื่องจากการหลอมรวมพลังปราณของแผนภาพเต๋านี้คล้ายกับระบบการบ่มเพาะของมวลมนุษย์ หลินหมิงมีความสามารถสูงในด้านนี้ และกฎสายฟ้าและเพลิงที่เขาฝึกฝนเองก็เป็นพลังของห้าธาตุ หลินหมิงก้าวไปข้างหน้า โคจรปราณแท้ทั้งหมดในร่างกายของเขา เบื้องหลังเขา ภาพร่างของต้นเทพทรราชคลั่งปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆ ปราณเทพทรราชคลั่งของหลินหมิงมีความอึดอย่างมากในระดับของเขา ไม่มีนักสู้ที่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ หากเขาโคจรปราณเทพทรราชคลั่งให้ถึงขีดสุดสมบูรณ์ และรวมเข้ากับสามพลังปราณเป็นหนึ่ง เช่นนั้น ในแง่ของความเข้มข้นของปราณแท้เพียงอย่างเดียว แม้แต่การปะทุของเคล็ดปีศาจกลืนสวรรค์ของเสี่ยวมัวเซียน ก็จะยังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อเทียบกับมัน แต่ตอนนี้ต่อหน้าน้ำพุพลังที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ ปราณเทพทรราชคลั่งของหลินหมิงก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย นอกจากลำธารเล็กๆที่ไหลริน ไม่สามารถเปรียบเทียบระหว่างพวกมันได้เลย จุดแข็งของหลินหมิงนั้นเป็นเพียงเรื่องของตัวเขา แต่น้ำพุพลังงานที่ปะทุดูเหมือนว่าจะมีพลังงานของจักรวาลอยู่ หลินหมิงวางแผนจะทำสิ่งใดกันแน่ ดวงตาของเสี่ยวโมเซียนเบิกกว้าง นางพบว่ามันยากที่จะจินตนาการว่าเกิดอะไรขึ้น หลินหมิงได้ใช้ต้นเทพทรราชคลั่ง แต่เพียงพลังนี้จะทำอันใดกับแผนภาพเต๋าขนาดใหญ่นี้ได้ จิตใจของหลินหมิงมุ่งเน้นไปที่โลกภายในของเขา ในโลกภายในของเขาหยกจักรพรรดิสีฟ้าเริ่มเปล่งประกายด้วยแสงสลัว ปราณแท้ของหลินหมิงถ่ายเทลงไปในหยกจักรพรรดิอย่างไร้สิ้นสุด ค่อยๆหมุนไปรอบๆเส้นใยที่อยู่ภายใน กระบวนการนี้ต่อเนื่องไปหลายลมหายใจ พลังงานที่ถ่ายเทลงไปในหยกจักรพรรดิก็ไหลทะลักออกมา จากนั้นพลังงานควบแน่นไปสู่รูนของเต่าอันยิ่งใหญ่ แต่ละอันมีเสน่ห์ของหยกจักรพรรดิ รูนของเต่าอันยิ่งใหญ่หลายร้อย หมุนไปรอบๆ สร้างแผนภาพเต่าที่สมบูรณ์ แผนภาพเต่านี้แยกตัวออกมาจากโลกภายในของหลินหมิง ค่อยๆมาพักอยู่เหนือหัวของเขา ที่ซึ่งมันโคจรไปรอบๆอย่างช้าๆ จากนั้นครู่หนึ่ง แผนภาพเต่าที่สองก็ถูกยิงออกมาจากโลกภายในของหลินหมิง จากนั้นก็3และก็4หลังจากผ่านไป15นาที33แผนภาพเต๋าหมุนไปรอบๆร่างหลินหมิงล้อมรอบเขาเอาไว้ เข้ามา หลินหมิงพูดกับเสี่ยวมัวเซียน เสี่ยวมัวเซียนเดินเข้าไปในกำแพงของแผนภาพเต๋าในทันที พื้นที่ภายใน 33 แผนภาพเต๋าเหล่านี้แคบมาก เสี่ยวมัวเซียนเกือบจะแนบชิดกับหลินหมิง และพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจของกันและกัน เมื่ออยู่ใกล้กับเสี่ยวมัวเซียน จมูกของหลินหมิงก็เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของนาง เขายังรู้สึกถึงร่างกายที่อ่อนนุ่มของนางใต้เสื้อผ้านั้นด้วย ถึงแม้ว่าความรู้สึกเช่นนี้จะมีเสน่ห์ไม่สิ้นสุด แต่ในเวลานี้ความมุ่งเน้นทั้งหมดของหลินหมิง ก็ไม่อาจเบี่ยงเบนมายังสิ่งเหล่านี้ได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของเขา ตามข้ามา เจ้าจะต้องไม่เดินไปไกลเกินขอบเขตของแผนภาพเต๋า เมื่อหลินหมิงพูด เขาก็เริ่มเดินไปหาน้ำพุพลังงานทั้งเจ็ด หลังจากเข้าใจว่าหลินหมิงต้องการทำอะไร เสี่ยวมัวเซียนก็ต้องตกใจ ดวงตาของนางเบิกกว้าง และใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ หลินหมิงวางแผนที่จะเข้าสู่น้ำพุพลังที่ไหลบ่านี้จริง ๆ อย่างนั้นเหรอ
ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ